สวัสดีครับพบกับ MotoEV อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาส่งรถเจ้า SLEEK Type V GT นะครับก็สำหรับท่านที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมานะครับอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสักคันหนึ่งนะก็ขอฝากร้านกันด้วยนะครับกับ MotoEV มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับผมร้านเราจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเกรดซ่อมแซมเคลมบริการหลังการขายทุกอย่างที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับทางเรามีบริการครบวงจรนะครับสามารถทักมาที่เพจ MotoEV มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ทั้ง2เพจนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆที่กดไลค์กด Subscribe ที่เป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับผมคันนี้มาด้วยอาการกล่องพังนะครับผมรถบิดไม่ได้โอ้มาหลายอาการมากเลยนะครับทั้งประกับคันเร่งพังทั้งอะไรพังนะครับลูกปืนคอพังนะครับรถคันนี้ก็เป็นรถใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับผมเจ้า SLEEK Type V GT คันนี้นะครับ SLEEK Type V GT คันนี้ก็คือคนอาจจะเคยเห็นรูปทรงตัวนี้กันมาหลายเจ้าแล้วนะครับมีทั้ง AJ มีทั้ง Sleek นะครับแต่คันนี้ที่แปลกกว่าชาวบ้านเขาก็คือนี่เป็นมอเตอร์ Middrive นะครับผมนี่เป็นมอเตอร์ Middrive ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับตัวขนาดล้อก็มาเป็น 12 หน้าหลังนะครับผมนี่มาเป็น 12 หน้าหลังมานะครับ คันนี้เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ผมมองว่าใช้งานได้ดีนะท่านั่งท่าขี่ใช้งานได้ดีเลยนะครับส่วนวันนี้เจ้าของเขาเอามาก็เพราะว่ารถมันมีปัญหาขี่ไม่ได้ครับเราก็ทำการจับเปลี่ยนกล่องเป็นนี่เอากับหัว FarDriver นะครับผม SB 72240 นะครับกล่อง controller ตัวนี้เราก็ใช้กับเจ้าตัวมอเตอร์เดิมแล้วก็แบตเตอรี่คันนี้เป็นแบตเตอรี่เดิมอยู่นะครับผมแบตเตอรี่ 60 โวลต์นะครับตัวรถเนี่ยถ้าเราไปเบิกกล่องศูนย์ก็มีราคาที่แพงใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าเอากล่อง controller ไหนมาใส่ก็ใส่ได้นะครับเราก็เลยจับเปลี่ยนกล่องเป็น FarDrive ไปนะครับผมเป็นงานซ่อมใช้ร่วมกับตัวแบตเดิมแล้วก็ตัวมอเตอร์เดิมนะครับระบบกุญแจก็ใช้เป็นของเดิมอยู่นะครับนี่เราก็บิด on ได้เลยนะครับระบบกุญแจใช้ของเดิมได้นะครับผมนะถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนกล่องไปแล้วนะครับแบตเตอรี่ก็ยังใช้ของเดิมอยู่นะครับนี่ แบตเตอรี่เดิมๆ60 โวลต์นะครับเนี่ยกล่องเดิมนะครับกล่องเดิมมีปัญหานะครับกล่องเดิมพังนะครับเราก็จะเปลี่ยนกล่องให้ใหม่นะครับแบต2ลูกยังเป็นแบตเดิมอยู่เลยนะครับนี่ ใช้ร่วมกับแบตเตอรี่เดิมได้เลยนะครับส่วนหน้าจอเราทำการเปลี่ยนหน้าจอไปด้วยเลยนะครับเป็นหน้าจอ DKD นะครับสังเกตดูว่ารถของ Sleek เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว SLEEK Type V GT นะครับที่เป็น Middrive นะครับหรือ Type V ที่เป็น Hub นะครับแล้วก็ตัว Sleek One นะครับถ้าเราเปลี่ยนหน้าจอจริงๆแล้วอ่ะมันเดินไฟพวกไฟ 12 โวลต์เป็นไฟลบใช่ไหมครับแล้วเวลาเราเปลี่ยนหน้าจอเนี่ยตัวรถเนี่ยมันจะขึ้นไฟเลี้ยวค้างนะครับขึ้นไฟเลี้ยวค้างตอนนี้เราก็แก้แล้วนะครับผมนี่เราเดินระบบไฟใหม่นะครับให้ไฟเลี้ยวตัวนี้ไม่มีไฟเลี้ยวขึ้นค้างตรงมุมนี้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าดูงานเก่าๆเนี่ยที่เปลี่ยนหน้าจอไปรถหน้าตาแบบนี้นะครับที่เปลี่ยนหน้าจอไปแล้วตัวไฟเลี้ยวมันจะขึ้นค้างเวลาเปิดมันก็จะกระพริบปกติแหละแต่หน้าจอมันจะขึ้นเป็นไฟเลี้ยวค้างนะครับตอนนี้เราก็แก้ใหม่แล้วเป็นแบบว่าไฟเลี้ยวไม่ขึ้นค้างแล้วนะครับก็มาเปลี่ยนจอไปด้วยเลยนะครับจอตัวนี้ก็ตั้งโวลต์ตั้งเกจแบตเตอรี่แถบแบตเตอรี่ก็มีบอกนะครับมี current บอกความเร็ว3หลักนะครับลูกปืนคอเราก็ทำการเปลี่ยนใหม่ไปด้วยนะครับลูกปืนคอบนล่างนะครับเป็น taper อันนี้ไม่ได้รื้อให้ดูนะประกอบไปแล้วเรียบร้อยนะครับขี่ใช้งานได้อีกยาวๆครับพอเราเปลี่ยนกล่อง controller ไปแล้วใช่ไหมครับใช้ร่วมกับมอเตอร์เดิมแบตเดิมเราก็ปรับจูนค่าผ่านทางมือถือได้เลยนะครับคันนี้เราปรับจูนแบบว่าเป็นรถใช้งานนะครับใช้งานเหนียวๆแบตเตอรี่ยังเป็นแบตเดิมอยู่นะครับมันเปิดไฟอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะว่าแบตเดิมเนี่ยเขามีการจำกัดกระแส ที่ตัว BMS นะครับนะเราก็เหมือนเปลี่ยนไปก่อนนะครับเปลี่ยนไปก่อนแล้วเราก็ปรับจูนค่าให้แบบประมาณเดิมนะครับเพิ่มอัตราเร่งตอนช่วงต้นนิดหน่อยนะครับนิดเดียวแล้วพอถ้าลูกค้ามาเปลี่ยนแบตเป็นแบตพวก 20S 21S อะไรเงี้ยครับพวกชาร์จเต็ม 84 โวลต์ 88.2 โวลต์อะไรแบบนี้เราก็จะเพิ่มความเร็วช่วงกลางปลายได้เพิ่มอีกมากขึ้นนะครับนี่ก็คันนี้จากที่จอดขี่ไม่ได้นะครับเปลี่ยนกล่องเดิมมันก็แพงนะครับก็มาเปลี่ยนกล่องฟ้าไดซะนะครับข้อดีของเจ้าตัวกล่องฟ้าไดเนี่ยนอกจากว่าเราสามารถปรับจูนกระแสปรับจูนอะไรได้ในแต่ละรอบมอเตอร์ได้แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถดูสถานะตัวรถได้อีกนะครับว่าตัวรถเนี่ยมันมีปัญหาอะไรนะครับรถตัดรถมีปัญหาขี่ไม่ได้เพราะอะไรนะครับทีนี้เราดูในมือถือของเราได้แล้วนะครับโดยการเชื่อมบลูทูธนะคันนี้ก็เพิ่มเติมนะครับตอนแรกมาเป็นประกับเดิมนะครับประกับคันเร่งเดิมเขามีปัญหานะครับก็จัดเปลี่ยนประกับเป็นเสีย Z6 ไปด้วยนะครับฟังก์ชันก็จะครบๆเลยนะครับทั้งปรับโหมดนะครับปุ่ม S ปุ่ม R ปุ่มถอยหลังนะครับทางซ้ายก็มีไฟลงไฟเลี้ยวไฟสูงแต่ P อะไรเงี้ยก็เป็นฟังก์ชันครบนะครับผมของตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับเราเปลี่ยนประกับตัวนี้ไปก็ครบๆเลยนะครับเราจะไปใส่ตัวประกับคันเร่งที่เป็นคันเร่งสายอะไรก็ได้นะครับปลอกแฮนด์ก็เปลี่ยนได้นะครับนะตัวนี้ก็จบๆเลยนะครับผมสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับถ้ากล่องมีปัญหาเราเปลี่ยนกล่องอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือถ้าอยากจะอัปเกรดแบตเตอรี่ไปด้วยเนี่ยเราก็ทำการอัปเกรดแบตเตอรี่ไปด้วยได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองขี่กันดูดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะกับเจ้า SLEEK Type V GT คันนี้นะครับเปลี่ยนกล่องเป็น FarDriver SB72240 นะครับแทนของเดิมที่มีปัญหาไปนะครับใช้มอเตอร์เดิม Middrive ขับกลางด้วยโซ่นะครับแล้วก็แบตเดิม60โวลต์2ลูกนะครับผมนะเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าเป็นยังไง หลังจากไป test ก็ประมาณนี้นะครับจากการที่ไปลองขี่มานะครับเปลี่ยนลูกปืนคอเนี่ยนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยขี่ในเมืองกรุงเทพมหานครเนี่ยมุดง่ายๆเลยนะครับมันมุดไม่ลำบากแล้วนะครับไม่ตกร่องกลางแล้วก็ตัวถ้วยล่างก็ไม่หลวมแล้วนะครับไม่กึกกักไม่อะไรนะครับรถขี่นิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมฝากกันด้วยนะครับกับสเต็ป SLEEK Type V GT นะครับผมเปลี่ยนกล่องราคาประหยัดแล้วกันนะครับสเต็ปนี้กล่องคอนโทรลเลอร์เนี่ยมันมีหลายเบอร์หลายแบบนะครับหลายโจทย์นะครับโจทย์ของคันนี้นะครับใช้กล่องใบเล็กนะครับ SB72240 นะครับมันก็เทียบไฟแล้วก็ประมาณเดิมนะครับอัตราเร่งมันเพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียวนะครับแค่ไม่ถึง 10% เลยด้วยซ้ำนะครับเรียกได้ว่าเอามาทดแทนกับกล่องเก่าแล้วกันนะครับถ้าใครอยากอัตราเร่งที่ดีกว่านี้นะครับก็ไปใส่กล่อง FarDrive เบอร์ใหญ่นะครับพวก 72450 72680 ได้เลยนะครับแล้วเราก็ทำการแพ็คแบตเตอรี่ใหม่นะครับเป็นพวก 72 โวลต์หรือ 84 โวลต์ก็ได้นะครับผมพวกชาร์จเต็ม 88 84 หรือ 100.8 อะไรแบบนี้นะครับเราแพ็คใส่ตรงตำแหน่งหน้าแล้วก็ใน U-Box ได้เลยนะครับผมจริงแล้วถ้าเกิดแพ็คแบตเตอรี่ใหม่คันนี้เป็นรถที่ขี่สนุกมากเลยนะครับแต่สเต็ปโจทย์นี้ครับผมเป็นงบราคาประหยัดแล้วกันนะครับเรียกว่าเป็นสเต็ปซ่อมแซมคือรถรุ่นนี้กล่องเดิมมันก็ราคาแพงและหายากนะครับฝากกันด้วยครับกับ SLEEK Type V GT รถใครมีปัญหาอะไรก็ฝาก MotoEV ไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ